สวัสดีครับทุกคน พวกเราคงทราบกันดีแล้วนะครับว่าช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสด VNL สองพันยี่สิบสี่ หลายๆคู่นะครับ โดยเฉพาะคู่ไทยถ่ายทุกนัดที่ไทยเราลงแข่งขันนะครับผม วันนี้วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็เดินทางไปที่ช่องเจ็ดครับ เพื่อโปรโมทการถ่ายทอดสดการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ งานนี้นะครับก็จะมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สิบสี่ คนที่เพิ่งประกาศล่าสุดก็จะมีบทสัมภาษณ์และก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักประทับใจนะครับ ทุกคนก็ทราบกันดีว่าน้องยูฟ่า ดลพรสินโพคือน้องใหม่ใน VNL ครั้งนี้ เจ้าตัวถึงกับร้องไห้เลย ไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้เรามายืนกับรุ่นพี่แบบตัวเป็นๆแบบนี้แล้วคือความภูมิใจของเราเนาะ
ภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็พี่เขามีแต่คนเก่งๆค่ะ แล้ว
อืมเออเข้าใจลูกอืม
พ่อน่าจะภูมิใจค่ะ
อ๋ออีพ่ออีแม่ภูมิใจ บอกคุณพ่อคุณแม่ยังไง พูดภาษาบ้านเราไปเลยลูกฮะเอาอุ้ยตายโอ้ดีใจอ๋อเออโอเคโอ้ไม่เป็นไร นี่แหละคือความภูมิใจที่ว่ามันคือการรอคอยโอกาสนี้ที่มาถึงแล้วน้องก็คือได้มายืนตรงนี้กับรุ่นพี่ทุกคนน่ะ นี่คือความสำเร็จของน้องขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ
อีกหนึ่งความประทับใจนะครับ ก็เป็นความน่ารักของบุมบิ๋มชัชชุอร โมกศรีที่เจ้าตัวเนี่ยเต้น คือลายการเต้นของบุมบิ๋มเนี่ยทำไมมันน่ารักจังเลยทุกคน สีหน้าแววตาท่าทางทรงผมได้หมดเลยนะครับ บินขึ้นไปให้สูง จิกกะจิกกะบูม ไปรับชมกันเลยครับ
มา
บินขึ้นไปให้สูงจิกกะจิกกะบูมจัดไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสุดอะบูมบูมบินขึ้นไปให้สูงไปเลยไปให้สุด จะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่เราฝัน จะคว้าแชมป์ด้วยกัน ปุ๊บจิกกะบูมจิกกะบูมบูม <laughs> นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ เห็นว่าต่อจากเนี้ยก็มาซ้อมต่อนะครับผม แอดมินก็นำมาฝากกัน หวังว่าคงหายคิดถึงนะครับ แล้วก็รอติดตามเชียร์พวกเธอด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ